นึกภาพดูสิครับพื้นที่ชายแดนที่เต็มไปด้วยอันตรายจากทุ่นระเบิดที่ซ่อนอยู่ใต้ดินมันสร้างความวิตกกังวลให้กับชาวบ้านที่ไม่สามารถกลับบ้านหรือทำมาหากินได้อย่างปลอดภัยได้เลยแต่แล้วก็มีข่าวดีจากกองทัพที่พยายามแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังและนี่คือเรื่องราวที่หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าเบื้องหลังการทำงานเหล่านี้มีอะไรบ้าง ในการเดินทางครั้งนี้พลเอกภาคที่ 2 ได้ลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมชมหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ สาม หรือที่เรียกสั้นๆว่า TMAX ซึ่งเป็นหน่วยเฉพาะที่ทำงานเพื่อกำจัดอุปสรรคเหล่านี้ในพื้นที่ชายแดนเพื่อส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่มั่นคงและปลอดภัยสำหรับทุกคน เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลโทวีรยุทธ รักศิลป์ในฐานะแม่ทัพภาคที่ 2 ได้เข้าตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของหน่วย TMAX ภายใต้การดูแลของกองกำลังสุรนารี เขาฟังการบรรยายสรุปเกี่ยวกับผลงานที่ผ่านมาปัญหาที่พบเจอในระหว่างปฏิบัติงานเช่นอุปกรณ์ที่อาจขัดข้องหรือสภาพภูมิประเทศที่ยากลำบากรวมถึงแผนการที่จะขับเคลื่อนภารกิจต่อไปนอกจากนี้เขายังให้คำแนะนำเพื่อปรับปรุงการทำงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยเน้นถึงการปรับปรุงเทคนิคและการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆที่ช่วยลดความเสี่ยง ภารกิจนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความพยายามโดยรวมของกองทัพภาคที่ 2 ในการสร้างความปลอดภัยในเขตชายแดนโดยเน้นการทำงานด้านมนุษยธรรมอย่างเป็นรูปธรรมตัวอย่างเช่นการสำรวจพื้นที่เพื่อค้นหาทุ่นระเบิดการเก็บกู้และทำลายมันอย่างปลอดภัยและการฟื้นฟูพื้นที่ให้กลับสู่สภาพปกติเพื่อให้ชาวบ้านสามารถกลับมาใช้ชีวิตและทำกินได้เร็วขึ้นลองนึกภาพดูครับหากพื้นที่เกษตรกรรมที่เคยถูกปิดกั้นเพราะความกลัวทุ่นระเบิดกลับมาให้ผลผลิตได้อีกครั้งมันจะช่วยเหลือเศรษฐกิจและชีวิตความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่ได้มากแค่ไหน พลโทวีรยุทธได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการทำงานอย่างมุ่งมั่นจริงจังและต่อเนื่องโดยครอบคลุมทุกด้านไม่ว่าจะเป็นการวางแผนที่ละเอียดการฝึกอบรมกำลังพลอย่างสม่ำเสมอและการให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของทั้งทหารและประชาชนเป็นลำดับแรกเพราะการปฏิบัติงานเหล่านี้เสี่ยงต่ออันตรายสูงและหากเกิดข้อผิดพลาดอาจส่งผลกระทบรุนแรง แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจเห็นต่างกันการที่กองทัพเข้ามามีส่วนในการดำเนินภารกิจด้านมนุษยธรรมเช่นนี้บางคนอาจมองว่ามันเป็นการผสมผสานระหว่างหน้าที่ทางทหารกับความช่วยเหลือประชาชนที่ยอดเยี่ยมในขณะที่บางคนอาจตั้งคำถามว่าการดำเนินงานนี้เพียงพอหรือไม่หรือแม้แต่ข้อกังวลเรื่องต้นทุนและความยั่งยืนในระยะยาวแต่ไม่ว่ากันทางไหนมันก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจที่จะพูดคุยกัน ในคำกล่าวของพลโทวีรยุทธเขาบอกอย่างหนักแน่นว่าภารกิจด้านทุ่นระเบิดเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยสำหรับผู้ปฏิบัติหน้าที่และชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนขอให้ทุกนายระวังตัวในการทำงานเพื่อคืนพื้นที่ที่ปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนอย่างรวดเร็ว แล้วคุณคิดอย่างไรครับคุณเห็นด้วยกับการที่กองทัพมีบทบาทในการแก้ปัญหาด้านมนุษยธรรมแบบนี้หรือไม่หรือมีมุมมองอื่นที่อยากแบ่งปันมาแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างสิครับเพราะการอภิปรายเช่นนี้จะช่วยให้เราเข้าใจปัญหาได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น